สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคย ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ จะเป็นข้อมูล PatchNote ของทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ โดย patch นี้จะเข้าสู่เซิร์ฟ Global Asia ของเราในวันอังคารหน้า ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ และรอบนี้ทีมงานเนี่ยเขาซุ่มเงียบมากเพื่อนๆ เพราะเมื่อเช้าทีมงานเขาเพิ่งปล่อยภาพ spoil นะครับตัวละครระดับ แอล อาร์ ลำดับต่อไปนะ แล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยเขาก็ Update ลง PatchNote เลยนะครับโดยตัวละครที่ได้รับการปลด แอล อาร์ ตัวต่อไปนะครับก็คือเซลดิสฟ้าตัวนี้เลยครับ ที่สำคัญมันมาพร้อมกับน้อง Gelda โดยเพื่อนๆ ก็บอกเลย Gelda เนี่ยเพิ่งมีข้อมูลหลุดไปหยกๆนะครับ เรียกได้ว่ามาเร็วกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ โดยคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปส่อง PatchNote คร่าวๆ แต่ที่จะเน้นหนักเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของตัวละครใหม่ น้อง Gelda กับเซลดิสฟ้าที่ได้รับการปลด แอล อาร์ นะครับโอเคก็ก่อนอื่นครับเรามาดูข้อมูลของ Gelda กันก่อนละกันสำหรับ Gelda นะครับจะอยู่ในตู้ Special Pick Up Gacha ครับโดยการันตีของตู้นะครับก็จะใช้แต้ม mileage หกร้อย แต้มเหมือนปกติเลยนะครับสำหรับ line up ของตู้ครับนี่เลย จะมี Gelda ที่เป็นตัวละครใหม่นะครับเพิ่ม rate Pick Up อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะส่วน line up ของตู้เนี่ยจะเป็นตัวละคร seasonal เกือบทั้งหมดเลยเพื่อนๆแต่ก็จะมีตัวละครพิเศษตัวหนึ่งนั่นก็คือเซลดิสฟ้านะครับที่เป็นตัวที่รับการปลดระดับ แอล อาร์ นะเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีเนี่ยเพื่อนๆสามารถลุ้นได้สองต่อจากตู้นี้เลยนะครับส่วนตัวละครอื่นๆใน line up นะครับที่น่าสนใจจะมี roxy ข้าง Christmas ปีล่าสุดนะครับ merlin ทั้งสองสีเลยทั้งว่ายน้ำแล้วก็ฮาโลวีนนะนอกจากนี้ก็ยังมีน้อง diane ว่ายน้ำด้วยนะครับแต่เอาจริง diane ว่ายน้ำเนี่ยผมรู้สึกว่าทีมงานเขาพยายามแจกมาเรื่อยๆนะน่าจะมีกันทุกคนแล้วมั้งถ้าใครที่เล่นมาพักหนึ่งนะครับนอกจากนี้ยังมีทริสตันเอามาเสริมทัพเหล่านางฟ้าด้วยนะแต่เอาจริงสำหรับทีมเผ่านางฟ้าเนี่ยช่วงนี้ก็ drop ๆเพราะเผ่าอื่นเนี่ยได้รับการอัปเกรดค่อนข้างเยอะนะครับและอีกหนึ่งตัวที่หลายคนน่าจะอยากได้นะครับก็จะเป็นน้อง Elaine เพื่อนๆอ่ะโอเคก็สำหรับ line up จบไปนะครับต่อมาเรามาดูความสามารถของ Gelda กันเลยดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับ Gelda ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวละครสีแดงสายพละกำลังเผ่าพันธุ์ไม่ระบุครับเรียกได้ว่าเป็นไปตามคาดเลย Gelda เนี่ยยังไงก็ต้องเผ่าไม่ระบุอยู่แล้วนะครับติดแต่ว่าความสามารถของ Gelda ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ทำมาเพื่อเล่นกับเผ่าพันธุ์ไม่ระบุเพื่อนๆมันทำมาเล่นกับเผ่าพันธุ์เทพอสูรเป็นหลักนะเพราะเอกลักษณ์ของเธอเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ Gelda จะทำการมอบ Furious Vampire ให้กับตนเอง ไปเลยเวลา ห้า turn พร้อมกับมอบลมหายใจแห่งการฟื้นฟูนะครับ ก็ผมพูดภาษาไทยแล้วกัน <laughs> สำเนียงภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โดยความสามารถแรก Furious Vampire นะครับ เมื่อพวกพ้องเทพอสูรสร้าง damage ใส่ศัตรู จะทำการดูดเลือดจาก Max เอช พี ของตน โดยค่าสูงสุดที่สามารถฟื้นฟูเลือดได้จะไม่เกิน สี่แสนนะครับ บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่โกงมากเพื่อนๆ เรียกได้ว่าเผ่าเทพอสูรนะครับสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตกันได้แบบโคตรง่ายนะ แต่ตรงนี้มันจะไม่รวม การสร้าง damage จากการตั้งท่านะครับ ส่วนลมหายใจแห่งการฟื้นฟูนะครับระงับความสามารถฟื้นฟูทั้งหมดครับ นอกจากนี้นะครับ Gelda ยังสามารถเพิ่ม stat พื้นฐานให้กับพวกพ้องเผ่าเทพอสูรจากอัตราฟื้นฟูของตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์โดย stat พื้นฐานจะสามารถเพิ่มได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เท่านั้นยังไม่หมด Gelda เนี่ยยังทำการมอบเผ่าพันธุ์เทพอสูรให้กับตนเองด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นไปตามที่เราคาดการณ์กันเลยนะ ว่า Gelda เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ไม่ระบุนะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์เทพอสูรด้วยนะ และสุดท้ายเมื่อเริ่ม turn พวกพ้อง Gelda จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์จาก Max เอช พี และลด damage ที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะสามารถ stack ได้สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ ต่อมา skill แรก Gelda จะทำการโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์จาก Max เอช พี ที่มีเอฟเฟกต์ดูดเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์จาก damage ที่ทำได้ แล้วก็ skill ที่ สอง จะเป็นท่าโจมตีหมู่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จากพลังชีวิตที่เหลืออยู่นะครับ ส่วนเอฟเฟกต์พิเศษเนี่ยไม่มีเพื่อนๆ ท่านี้เนี่ยเป็นท่าโจมตีจากพลังชีวิตอย่างเดียวนะ แล้วก็สุดท้ายท่าไม้ตายนะครับ Gelda จะทำการมอบความสามารถด้านพลังชีวิต สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับตนเองเป็นเวลา สอง turn พร้อมกับทำการโจมตีเป้าเดี่ยว สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากพลังชีวิตสูงสุดได้นะครับ โดยเอฟเฟกต์ไม้ตายสิ่งที่เพิ่มตามระดับเลเวลเนี่ยก็จะเป็นทั้ง สอง อย่างเลยนะ ทั้งความสามารถด้านพลังชีวิตนะครับ เริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความเสียหายจากพลังชีวิตสูงสุด เริ่มต้นจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และสุดท้ายเลเวล max เลเวลหกก็จะอัปเกรดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็สำหรับ Gelda ตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าสเปคเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยทำมา support เทพอสูรแบบโคตรๆนะ และความสามารถทั้งหมดจะเน้นกับพลังชีวิตสูงสุดเป็นหลักนะครับ ทั้งเอกลักษณ์แล้วก็ skill ใช้งานรวมไปถึงท่าไม้ตายด้วยนะครับ ก็สำหรับความสามารถ Gelda นะครับ เดี๋ยวเราต้องมารอดูกันว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะสามารถ support ทีมเผ่าเทพอสูรได้มากขนาดไหน จะสามารถดันกลับเข้ามาอยู่เป็น top meta ได้หรือเปล่านะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะ โอเคแล้วก็ต่อมาครับอย่างที่สองนะครับสิ่งที่หลายคนกำลังรอลุ้นอยู่นะว่า Gacha ฟรีครึ่งหลังที่ทีมงานเขาบอกว่าจะมีแจกตัวละคร face แบบเลือกได้นะครับ มีตัวละครอะไรอยู่ใน line up บ้างนะสำหรับตัวละครทั่วไปนะ ก็จะเป็น line up ตามนี้เลยครับ เอาจริงมีตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังมีตัวไม่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องวาเลนตินะครับอาเธอร์เขียว ผู้ช่วยเกลานะครับ พวกนี้เนี่ยยังใช้ได้อยู่นะ sariel ทามิเอลลูเชลนะครับพร้อมกับออสโล มาโทนาแล้วก็ Elaine ทั้ง สาม ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว support ที่ดีมากๆ และผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ใช้ด้วยนะ ก็ใครที่มาเล่นใหม่เนี่ยผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ตัวละครที่ผมพูดไปทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาสำหรับ line up ตัวละคร Face ที่สามารถเลือกได้นะครับ ตามนี้เลยเพื่อนๆ ถือว่าโอเคเลยนะ ตัวละครที่ใช้ได้อยู่เนี่ยก็เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลอตเวนราชาภูตฮาร์เลควินนะครับ แล้วก็ สอง แถวล่างเพื่อนๆ สอง แถวล่าง ถ้าไม่นับคิวแซกผมว่ามีโอกาสได้หยิบมาใช้ทุกตัวนะ จริงๆคิวแซกก็ได้ใช้แหละ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ส่วนตัวละครที่น่าหยิบเลย ถ้าใครที่ยังไม่มีนะ ผมก็อยากจะ recommend เป็น merlin Face ตัวนี้ครับ แล้วก็จะมีเป็น ludociel นะครับ กับเอเทอร์ซาคุมคลั่งนะ ก็สำหรับตู้ Special Pick Up Gacha กับตู้แจกครบรอบ สี่ ปี part ที่ สอง จบไปนะครับ ต่อมาเรามาดูข้อมูลของเซลดิสระดับ แอล อาร์ ดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็มาเริ่มจากเอกลักษณ์กันก่อนเลยครับสำหรับเอกลักษณ์แบบเก่านะครับเซลดิสจะทำการเพิ่ม damage critical ของตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่เกจไม้ตายของศัตรูลดลง หนึ่ง จุด จะจำกัดทั้งหมด สาม ครั้ง และยกเว้นการลดเกจเมื่อใช้ท่าไม้ตายนะครับสำหรับเอกลักษณ์ตอนแรกเนี่ยมีแค่นี้เพื่อนๆ แต่เอกลักษณ์ที่เพิ่มขึ้นมาครับ บอกเลยว่ามันอัปเกรดแบบมหาศาลมากเพื่อนๆ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือเมื่อเริ่มต่อสู้จะเพิ่มอัตรา critical ของตนเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn และเมื่อตนเองใช้ skill ทุกเกจไม้ตายที่ลดลง หนึ่ง จุด จะเพิ่มอัตรา cri ของตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เท่านั้นยังไม่พอ ยังเพิ่ม damage ที่สร้างแก่ศัตรูที่ติด debuff แรงขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อตนเองย้าย skill จะสามารถเพิ่ม damage cri ของตนเอง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา หนึ่ง turn ด้วยครับ บอกเลยว่าเซลดิสตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่า buff มาแบบถูกจุดมากนะ เพราะเซลดิสตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่เล่นเกี่ยวกับ critical อยู่แล้วนะครับ แล้วเอกลักษณ์ตอนนี้เนี่ยมัน buff อัตรา cri ขึ้นมาแบบมหาศาลมากๆ ที่สำคัญไม่ใช่แค่อัตรา cri นะครับ damage cri เนี่ยมันก็ยังเพิ่มขึ้นมาแบบโคตรโคตรเยอะนะ แล้วก็ต่อมา skill ที่ หนึ่งครับสำหรับ skill ที่ หนึ่ง นะครับ ตอนแรกก็จะเป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรูหนึ่งราย ที่มีเอฟเฟกต์ทะลวงเพิ่ม damage cri เป็น สอง เท่าแค่นั้นนะครับ แล้วก็ต่อมา skill ที่ หนึ่ง ครับสำหรับ skill หนึ่งเนี่ยเอาจริงเข้าใจง่ายมากเลยของเซลดิสคือจากเดิมนะครับจะเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวที่มีเอฟเฟกต์ทะลวงเพิ่ม damage cri เป็น สอง เท่า สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือ หนึ่ง ความแรงของ skill ครับแล้วก็ สอง จะสามารถลดเกจไม้ตายของศัตรูได้นะครับโดยที่ขั้น หนึ่ง จะลด หนึ่ง จุด แล้วก็ rank สาม จะสามารถลดได้ สาม จุดนะครับแล้วก็ต่อมา skill ที่ สอง ครับ จากเดิมสามารถสร้าง damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีให้กับศัตรูทั้งหมด ที่มีเอฟเฟกต์ดิ้นรนที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตที่ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีติด critical ได้นะครับ ส่วน skill อัปเกรดนะครับ จะได้รับความสามารถลดต้านทาน cri ของศัตรูทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา หนึ่ง turn เพิ่มขึ้นมาครับ อันนี้ที่ rank หนึ่งนะ พร้อมกับเพิ่มความแรงของ skill จากเดิมที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนที่ขั้น สอง จะสามารถลดต้านทาน cri ของศัตรูทั้งหมดเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความแรงของ skill เนี่ยเป็น สองร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สุดท้ายที่ขั้น สาม ลดต้านทาน cri ของศัตรูทั้งหมด เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มระยะเวลาเป็น สอง turn พร้อมกับสร้าง damage เพิ่มขึ้นเป็น สามามร้อยห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับแน่นอนว่าเอฟเฟกต์ดิ้นรนเนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะแล้วก็สุดท้ายท่าไม้ตายสำหรับท่าไม้ตายนะครับจากเดิมจะสามารถสร้าง damage แปดร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีให้กับศัตรูหนึ่งรายที่มีเอฟเฟกต์ทะลวงเพิ่ม damage crit เป็นสองเท่าได้นะครับอันนี้คืออยู่เหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะทั้งความแรง skill แล้วก็เอฟเฟกต์ทะลวงนะครับแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะสามารถลดความสามารถด้านพลังชีวิตของศัตรูทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาสาม turn เพิ่มขึ้นมาครับซึ่งบอกเลยหลังจากที่ผมเห็นทั้งความสามารถเซลดิสแล้วก็ Gelda แล้วนะครับผมว่าน่าจะถึงเวลาที่เผ่าเทพอสูรเนี่ยกลับมาทวงบัลลังก์แล้วนะก็สำหรับความสามารถใหม่ทั้งสองตัวละครจบไปนะครับแล้วก็สุดท้ายเรามาส่องคร่าวๆนะครับว่าทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยมีอะไร Update เข้ามาบ้างนะครับก็แน่นอนว่าตัวละครใหม่เข้ามานะครับก็จะมีชุด costume ใหม่จะเป็นชุดของ Gelda นะครับทั้งสามชุดเลยนอกจากนี้ก็จะมี พี วี พี ชั้นสูงนะครับเปิด season ใหม่เพื่อนๆมีรางวัลด้วยโดยร้อยอันดับแรกนะครับจะได้เป็นเพชรบวกกับ Gilthunder นะโอเคก็ใครที่อยากจะได้ Gilthunder ตัวนี้นะครับก็ต้องขยันกันหน่อยนะแล้วก็ในส่วนของแพ็คใหม่นะครับนี่เลยมีแพ็คที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะนะสำหรับแพ็คใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะเป็นแพ็คนี้เพื่อนๆสำหรับใครที่อยากจะเร่งปลุกพลังขั้นสูงสุดก็มาจัดกันได้นะแต่เอาจริงจากความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ค่อยน่าจัดเท่าไหร่นะเพราะอันนี้เนี่ยมันเป็นคอนเทนต์ที่เราสามารถสะสมได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับก็ใครที่สนใจแพ็คไหนลองไปส่องๆกันไว้ก่อนได้นะจะได้เตรียมกระเป๋าตังค์กันให้พร้อมนะครับแล้วก็ต่อมาในส่วนหัวข้ออีเวนต์นะครับก็เหมือนเดิมจะมีเป็น Special Mission นะครับโดยรอบนี้เนี่ยมันจะแจกตั๋วเปิดตู้ฟรี part ที่สองนะครับรวมห้าใบส่วนรางวัล final เนี่ยจะได้เป็นตู้ Gelda สิบใบนะแล้วก็จะมีเป็นมินิเกมนะครับของฮอกจังนะตีตัวตุ่นนะครับกลับมาให้เล่นอีกครั้งนะครับเอาจริงอันนี้รู้สึกว่าหายไปนานมากนะ Final Boss Return ก็มาด้วยนะครับจะเป็น galan กับเมลัสคิวล่านะโอ้โหเรียกได้ว่าคอนเทนต์แจกเพชรนี่ <laughs> มาเพียบเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะสำหรับ line up ของรางวัลนะครับก็จะประมาณนี้นะนี่ครับมีเหรียญตราประทับตำนานอีกยี่สิบเหรียญตรงนี้ด้วยนะหอคอยแห่งการฝึกฝนนะครับก็กลับมาเหมือนกันนะก็ถ้าลองดูนะครับจะเห็นได้ว่าไอ้ตั๋วเปิดฟรี part สองเนี่ยมันแทบจะซ่อนอยู่ในทุกกิจกรรมเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องเล่นกันให้ครบด้วยนะครับถ้าอยากจะได้ตัวละคร festival แบบฟรีๆนะแล้วก็ต่อมา parade boss ตัวที่สามนะครับก็จะเปิดให้เล่นด้วยนะร้านค้าในศูนย์แลกเปลี่ยนเนี่ยคือของรางวัลเหมือนกันเลยนะครับจากบอสทั้งสามตัวนะก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับ โอเคก็สำหรับ Update รอบนี้เนี่ยน่าจะประมาณนี้นะอ๋อใช่แล้วก็สุดท้ายนะครับนี่มันจะมีเพิ่มสามตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ นะครับลงในตู้สุ่มถาวรแล้วก็ตู้สุ่มเผ่าพันธุ์ด้วยนะครับโดยตัวที่ถูกเพิ่มเนี่ยก็จะมีคิวแซกนะครับ ludociel แล้วก็มาโทน่านะก็สำหรับสีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยบอกเพื่อนๆอีกทีตอน patch ไทยเข้าแล้วกันเพราะ patch เซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะว่าตัวไหนมันชื่ออะไรบ้างนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับกับเซลดิสแล้วก็ Gelda ตัวใหม่ยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยบอกเลยว่าตอนเห็น Gelda เป็นไม่ระบุเนี่ยตื่นเต้นมากๆนะแต่หลังจากเห็นความสามารถแล้วเนี่ยผมรู้สึกเสียดายนิดนึงนะอยากจะให้ทีมงานเนี่ยเขาทำมาให้แบบเล่นกับเผ่าพันธุ์ไม่ระบุได้ด้วยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับแต่ก็เข้าใจแหละถ้ามาเล่นกับไม่ระบุได้ด้วยเนี่ยมันก็คงจะเป็นตัวละครที่แบบโกงเกินไปนะก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้จริงนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากแล้วเจอกันสวัสดีครับ
誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運